วัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่กับรายการ GE HOT Gaming นะครับ แป๊บหนึ่งนะ เออ เราก็อยู่กับเกม Shadow Fight 3 เนอะ วันนี้ผมจะมาทำ เอ่อ ทำการสอนอาวุธประเภทไซนะครับ เป็นประเภทเขาเรียกว่า เป็นอาวุธประจำกายของหนุมานนะครับ เออ จริง เป็นไป เป็นอาวุธประจำกายของหนุมานนะครับ เขาเรียกว่าสามง่ามนะ ภาษาไทย เขาจะเรียกว่าอาวุธประเภทนี้เรียกว่าสามง่ามนะครับ ส่วนในตัวเกมนี้มันจะเป็นไซส์ใช่ไหม ผมไม่มีไซส์มรณะนะ แต่จะเป็นไซส์ประเภทอื่นแทน โอเค เดี๋ยวหาก่อน นี่ไซส์นะครับ ระดับตำนานของผมจะมีอยู่แค่อันเดียวนะครับ ส่วนอาวุธพลังอาวุธที่ผมใช้ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ระยะการตีค่อนข้างสั้นนะ แต่มันจะรัวนะครับ รัวและเร็ว ให้ใช้คู่กับคลินะครับ มันจะดี มันจะมีประโยชน์ อย่างพวกนี้ หรือใช้คู่กับระเบิดก็ได้นะ ถ้า แต่ถ้าไม่มีใช่ไหม ให้ใช้พวกนี้ก็ได้ จะมีประโยชน์กว่า ถ้าอันนี้ อันนี้ไม่มีใช่ไหม ก็ใช้ประเภทพวกนี้ก็ได้นะครับ ใช้อันที่มีอ่ะ อันที่มีค่าพลังที่ดีๆพอ เออ จะมีประโยชน์กว่า โอเค แล้วก็มันก็มีอีเวนต์มาใหม่นะ เออ ผมก็เพิ่งเข้ามาเลย แล้วมันก็มีอีเวนต์มาใหม่เลย นี่เป็นอีเวนต์โชว์อันตรายนะครับ เราจะใช้อาวุธไซส์แหละ ไปบุกเบิกกับโชว์อันตรายนะครับ เอ่อ ใช้หนึ่งตัวนะครับ ก็ระดับทั่วไปนะครับ ระดับทั่วไปก็จะมีโทเค็น เจ็ดสิบห้า โทเค็นนะครับ แล้วก็มี ยี่สิบ เพชร แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โทเค็น แล้วก็ได้สีเหรอ ได้ชุด อ๋อ ได้ชุดแพ็กเกจครับ ได้ชุดแพ็กเกจมาหนึ่งอันนะ เป็นระดับสีแดง เจอซามูไรนะครับ อุ๊ย มันปาก่อนเลยไป ปาคืนดีครับ เข้าไประยะประชิดครับ มันจะเป็นอาวุธที่ค่อนข้างที่ระยะประชิด เน้นตีด้านล่างเปิดนะครับ ถ้าตีอะตีด้านล่างเปิดดีกว่า นี่ไง นี่เห็นไหม มันจะทิ่มทิ่ม ถือว่าเท่นะ เฮ้ย ทำอะไรอะ ว้าว เท่จัง เอ็งจะเท่เกินไปแล้ว ขอทีบหัวหน่อยที เอ็งจะ อือหือ โอเค เฮ้ย หลบเก่งเกินบางที อ๋อ ผม ผมรู้จังหวะละ ผมรู้ละ นี่ไง ปาไป โอ้โห หลบไปไกลเกิน เฮ้ย เฮ้ย ผมแพ้ <laughs> เฮ้ย ผมแพ้ เอาใหม่ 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 จริงจังหน่อย จริงจังหน่อย โอเค แต่ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ เล่นได้ครับ เล่นง่ายด้วย ไป งัด งัด ทิม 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 ตีด้านหลัง เอ้ย ตีด้านล่าง ถอยออกมา ตีด้านหลัง นี่ โอเคป่ะ แล้วก็ตีด้านล่างต่อ งัด งัด จิ้มจิ้มเอ้ย มันหลบ อุ้ย เจ็บ ตีด้านหลังครับ ดันมันออกไป โอ้ อาวุธกูตก อาวุธกูตกแล้ว อาวุธตกแล้วครับ ไอ้สัส เกินไป เกินไปมึงอะ เฮ้ย นี่ด่านแรกแล้วเฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น อืม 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 ตอนที่มันอยู่ ตอนที่มันอยู่ข้างบนให้เรา โห ไม่ถึง ตอนที่มันอยู่ด้านบนนะครับ ให้เราใช้อะไรปามันก็ได้นะ มันก็น่าจะล่วงนะ อืม มันน่าจะล่วงนะ โอเค ดูดิมันจะทำไงต่อ มันจะเข้ามาหาเราเปล่า งัดเลย ทิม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  จากนั้นทิมด้านล่างต่อ ดูสิ มันจะทำอะไรต่อ นี่อ่ะ กดค้าง ทิมมา มันจะแรงๆ นี่ ทิมมาติดคีย์ด้วย แล้วก็งัดขึ้น จิ้ม รัวๆๆๆๆๆๆ ตีด้านหลัง ระยะมันค่อนข้างไกลครับ อ่า เรียบร้อย เสร็จ easy เฮ้ย ไม่ตายด้วยไงวะ หลบยังไงก็ไม่พ้นครับ อันนี้ เออ เห็นไหม อุ้ย งัด งัด ทิม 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 ตี ตีด้านหลัง สวย ตามด้วย ทิม โอ้โห ทิมไม่ถึง ตีด้านหลัง โอเค ยิงปืนเข้ามา พอมันเข้ามาให้ตีด้านบนนะครับ ถ้ามันเข้ามา อืม เห็นไหม ตีด้านบน ตามด้วยตีด้านล่าง โอเค แล้วก็ตีด้านหลัง โอ้โห โอเค รุนแรงเหลือเกิน นี่ นี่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  ไม่ตาย ต้องตายแล้ว โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันปาค้อน มันปาค้อน ฮัลโหล เออ อือ นี่ เปิดก่อน เปิดก่อน แล้วก็ตีด้านหลัง เอ้ย ตีด้านล่าง ก้ม เข้ามา ตีด้านบน หืม ตัวค้อนค่อนข้าง ประมือยากหน่อย ทิ่ม โอเค รอจังหวะ หนึ่ง สอง ทิ่มไป ตีด้านหลัง ถอยหลังกลับมา ตีด้านล่าง ถอยหลังกลับมา ตีด้านบน เอ้ย ทิ่ม ทิ่มเต็มเต็มหน้าเลย หลัง โอเค นี่ perk นี้ค่อนข้างที่จะตีระยะใกล้กว่า perk นั้นนะครับ นี่เอ้ยมีสาม perk เดี๋ยวจะใช้ใช้ดูทุก perk เลย perk นี้มันจะเป็นการกระโดดทิ่มอ่ะ เออ กระโดด กระโดดทิ่มไปอ่ะ เล่นค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวลองเอามาใช้ เอามาใช้ดู ไป ต่อเลย ถ้ามันใส่ perk ได้แบบว่าหลายๆ perk นะ พวก perk โจมตีจะเป็นอะไรที่เท่มากเลยครับ นอกจากการโจมตีที่ไปข้างหน้า มีการโจมตีขึ้นข้างบนลงข้างล่างอะไรพวกเนี้ย ก็จะมีการ combo ที่สุดยอดมาก อุ้ย นี่มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ปามา นี่ มันจะเป็นการตี ตีด้านล่างไปในตัวนะครับ นี่ทิ่มไป แล้วปา กดค้าง โดน เจ็บ เจ็บ จิ้ม จิ้ม จิ้มบน จิ้มล่าง แล้วก็จิ้มด้านหลัง ทีสุดท้าย โบ๊ะ เห็นไหม ดูง่ายนะ ดูง่าย ดูง่าย ข้างหน้าเลยมันจะขยับเข้ามาหาเราหรือเปล่า ไม่ขยับเข้ามาใช่ไหมไอ้ชาย พลังเงา จิ้ม พลังเงาค่อนข้างช้านะครับ ค่อนข้างที่ทำให้ ตัวละครเราเสียเปรียบ โอเค จิ้ม จิ้มด้านล่างเนี้ย ระยะจิ้มมันไกลมาก โอเค จิ้มด้านหลัง จิ้มด้านหน้า นี่ครับ ถ้ามี perk นี้ก็จิ้ม โพะตาย เดี๋ยวเรามาดูอีก perk หนึ่ง perk โจมตีอีกอันหนึ่ง โอเค หมองูน่าจะมีพิษนะครับ โอ้โห เขียวอือมาเลย อาวุธประเภทผมค่อนข้างตีระยะสะระยะแบบใกล้ใกล้ชิดสนิทสนมเลยเห็นไหม มันจะตีค่อนข้างใกล้ใกล้มากใกล้ชิดเลย นี่ แล้วก็กดค้างเพื่อทิ่ม นี่ อาวุธประเภทเนี้ย แล้วมัน แล้วยิ่งโดยเฉพาะตอนที่มันคีนะครับ มันจะเป็นอะไรที่รุนแรงมาก แรงพอๆกับง้าวเลย แรงจริงๆ นี่ จิ้ม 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 อุ้ย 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 อือ รอ รอ งัดขึ้น จึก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  นวดหนะนวดหน้าหน่อย เฮ้ย ไม่ ยังไม่ใช่บอส โอเค ตาย โอ้ ตีเร็วจัง โอ้ ไอเวน อือ มันลุกไวไป อืม อืม จิ้มอย่างเดียว จิ้มหลัง จิ้มหลังเดียว จิ้มหลังเดียว โอเค โดน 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 ปา โอเค หนึ่ง สอง มันมาแล้ว โอเค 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 สู้ยาก ผมมองไม่เห็น เอ้ย เราจะแพ้ อุ้ย โหของขึ้นเลยครับผมนี่ขึ้นเลยครับ ผมนี่ขึ้นเลย จังหวะมันตีนี่ตีด้านหลังก่อน นี่ไงตีอย่างนี้เลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วกูอะ นี่ไง แค่ดันมันก็ นี่ไง นี่แน่ ท่าเดียวเพียวทุกงานถอยหลังกลับมา จิ้มหน้าเฮ้ยไม่โดน นี่แน่ นี่แน่มาดิมาดิ มาดิมาดิครับ มาดิครับมาดิครับ ท่าเดียวเพียวทุกงานบอกเลยอาวุธเออ เออ เออเอาคืนเว้ยลุกขึ้นมาลุกมาแล้ว เฮ้ย อย่ายืนนิ่งๆไอ้ชาย อือหือโอ้ย เอ้ยเฮ้ยเกินเกินไปเกินไป เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยทำไร โอ้โหแพ้เลยเฮ้ยแพ้เลย เรามองไม่เห็นมันอะ เราต้องปาปาของสกัดมันอือมันเข้ามาหาเรา อือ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  อือโอเค อือปาอยู่ตรงนั้นหนึ่งสองสวย โหจับมุมกล้องอย่างเดียวเลยผมเนี่ยลองดู ไปปุ๊บยก เฮ้ยได้อยู่ ขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ปา ยกสวย อุ้ย โดนขา ทีบสวยโดนทีบโดนทิมต่อ เออนั่นแหละตีด้านหลังอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ไง เป็นของเผ่าลีเจียนครับเผ่าลีเจียนจริงด้วย เฮ้ยหนึ่งสองจึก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  จิ้ม ด้านล่างต่ออุ้ยอุ้ย ต้องโดนสวยเฮ้ยสู้ยากอยู่ ตัวนี้ตึงอยู่ตัวนี้ตึงอยู่ โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับเอ้ยเดี๋ยวผมเจอไซตามะ ไซตามะ <laughs> สุดเลย นี่ไซตามะ ไซตามะทิ่มหัวทีนึงเหรอไซตามะ นี่แน่ไม่ให้หรอกไม่ให้ไม่ให้หรอกฮัลโหลทีมเฮ้ยจุ๊บ โยลุกขึ้นมา หนึ่งสองจึ๊ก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 เก้า combo นี่สิบ combo ครับไอ้เจ้าโอ้โหไอเวน อะไรคิดว่าอาวุธนายเร็วพอ คิดเออเจ้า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 โอ้โห เออเออ มาดิมาดิไม่ใช้พลังเงาด้วยนี่ไง นี่หลังแอนหลังแอนแม่ อาวุธเป็นของอาวุธเป็นของเผ่าเดนิสซี่แล้วก็เป็นของสีส้มด้วย ทำไมถึงรู้ก็ผมมีอะครับกระบองท่อนอะเออ มา ปาของเลย จึก ลอยมันลุกมา งัดขึ้น ตามด้วย ลูกไฟบรรลัยกัน แล้วก็ปาของใส่จึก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  จิ้มลงข้างล่าง แล้วก็ทิ่มหัวไปหนึ่งที แล้วก็ทิ่มด้านหลังไปหนึ่งที แล้วก็ถอยหลังกลับมา เอ้ยเจ้า เออ เออ อะไร ทำได้แค่นี้เหรอ หลงพี่ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ของงัดหน้าหน่อย จึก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  นี่ไง ลุกขึ้นมา ของงัดหน้าหน่อย จึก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  ทิ่มด้านล่างไปทีดิ ขอทิ่มหัวทีดิ ขอ ปาหัวสักทีดิ <laughs> เอ้ย สนุก สนุก สนุกอยู่ สนุกอยู่ อาวุธมันเป็นของเผ่าเดียวกับเรานะ อาวุธมันค่อนข้างไว เราต้องหาจังหวะ นี่ โอ๊ย หูแรง อืม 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 อือ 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 นี่แหละ นี่แหละ นี่ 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 โอ้โห ไอเวนนี่ แม่งกระโดดถูกจังหวะจัด ต้องใช้แล้ว พลังเงา เฮ้ย เฮ้อ มันเป็นอาวุธ อาวุธมันนี่เป็นของสีส้มหมดเลยนะ ผมสังเกตหลายรอบละ อาวุธเป็นของมหากาพย์ทั้งหมดเลยนะ ทุกตัวเลย นี่อาวุธมันเร็วกว่าเห็นไหม นี่อาวุธเราค่อนข้างช้า อุ้ยเราตีไม่เข้าเลย นี่แน่ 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 ไม่ปา นี่ไง มาดิ เฮ้ยจู้ เข้ามา หนึ่งสองจู้ โดน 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 สองเม็ด โดน สองเม็ด จู้ มันค่อนข้างที่จะอึดอะ เราต้องห้ามประมาท เฮ้ย นี่ไง นี่ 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 นี่แน่ โดน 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 ถอยหลังกลับมา ถอยหลังกลับมา อย่าไปวัดมัน มันเร็วกว่า อาวุธมันเร็วกว่า เพราะฉะนั้นเราอย่าไปวัดกับมัน ทิ่มได้ทิ่มเลย ทิ่มด้านหลัง ทิ่มได้ทิ่มเลย ปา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  สวย ทิ่มด้านหลังต่อ ทิ่มด้านหลังต่อ แล้วก็ ปาหัวต่อ โอเค มันจะปามา ทิ่มด้านหลังดักไว้ เฮ้ยโอ้โห โอ้ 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 จึ๊ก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  โอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ยจู่ จึ๊ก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  โอ้ ชนะ โอ้ my gosh เกือบแพ้ โอ้ รุนแรงเหลือเกิน เกินใจของคนจะทน สมแล้วที่อยู่เคียงข้างบอส สแลม สักทีสกัมบอ ตึบ เฮ้ย อื้อ อืออือลุกขึ้นมาโดน อือ ถอยหลังก็มาเฮ้ย เอ้ยแย่ละโอ้โหเลือดหาย อุ้ยแย่ละสแลมดัง ถอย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  เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยนี่อ่ะตีดักตีดักเฮ้ยตีดัก เฮ้ยไม่ถึงไม่โดนวืดอืออือขี้จังหวะขี้พอดีมาไปหนึ่งที ปามาแล้วก็ปาไปเอ้ย ขยับเข้ามาขยับเข้ามา ตีเฮ้ยเฮ้ยอะไรได้แค่นี้แหละไอ้ชายจึ๊ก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 นี่โดนขี้ไปหน่อยเป็นไง ลุย เฮ้ย อือ อือแพ้ เห็นไหม damage มันแรงกว่า อุ้ย เอ้ย อืออืออือ อือ โอ้โหโดนผลักโดนผลักไกลมาก มึงก็เข้ามาดิไอเวนเข้ามาวะไอ้ชิ้นนี่แม่ง รู้มาก ดูเชิงไอ้สัส เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่า รอบที่สองเราเข้าไปจับทุ่มเลยแล้วกัน รอจังหวะมันเข้ามาพร้อมกัน นั่นแหละ โบะให้หนึ่งทีตื่นมานี่นวด นวดให้ เข้ามา เฮ้ยเราต้องถอยหลังอยู่กลางๆไว้นี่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 เห็นไหม damage โคตรแรงอุ้ยไม่ถึงว้าแย่ เฮ้ยทิ่มหัวนี่กูรู้รู้ทันรู้ทัน เฮ้ยตีด้านหลังนี่รู้ทันรู้ทันกระโดดเข้าไปข้างหน้าตีข้างหน้าปับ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 ทิ่มเข้าไป ตีด้านหลังต่ออุ้ยขอโทษพี่ตีด้านล่าง ตีด้านบนอีกทีตีตีด้านบนอีกทีเออเข้าไปข้างหน้าตีจิ้มจิ้มจิ้มสวย ตีด้านหลังไปหนึ่งทีกระโดดถอยหลังก็มามันจะปามาแล้วก็ปากลับไปสิแฟร์แฟร์แฟร์แล้วก็ กดอุ้ยกดค้างไม่เฮ้ยแย่ละเฮ้ยแย่ละเฮ้ย เหี้ยใส่กู จึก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  ลูกไฟเป็นอะไรกัน ยูเดี๋ยวก็จะต้องจ้า ชักนี่เอ้าชนะ ว้าวชนะครับ สู้กี่รอบสู้สามรอบทั้งหมด อาวุธประเภทเดียวกันนะครับแต่ฝั่งนู้นเร็วกว่าเป็นของเอื้อ เอื้อ อุ้ยโอ้โหพ่นไฟ อุ้ยเล่นไฟ นี่อีนี่เล่นไฟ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  เล่นโอโลโยโฮโยไปชอบฮยาวว้าวตายเพราะไฟ ตายตายเพราะไฟ อืม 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 เฮ้ยโหโคตรแรง เวอร์เวอร์เวิงเวอร์วังเกินไอเวน หู เออเออ เฮ้ยมันก็แรงเกินบางที โหตีเร็วมากเลยอะฝั่งนู้นอะ โอเค skill ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ผมว่านะ skill ไอ skill ไอเนี่ยไอ skill ปาของผมมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เพราะว่าพอมันปาเสร็จใช่ปะ มันจะดันศัตรูไปด้านหลังอีกทีก้าวหนึ่งแล้วมันจะทำให้ skill ผมเสียจังหวะเว้ย เพราะเกมเนี้ยเราไม่สามารถ combo พลังเงาได้แบบต่อเนื่องรัวๆไง เออมันเป็นข้อเสียเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเลือกได้นะ พยายามอย่าใช้อาวุธนี้ ก็จะดีนะใช่ให้ใช้อาวุธประเภท พวกกับดักก็ได้ครับถ้าเจอพวกบอสพวกนี้ใช้อาวุธประเภท กับดักไม่ก็ พวกที่ปาแล้วระเบิดเงี้ยเออยิงแล้วระเบิดไปเลยเงี้ยค่อนข้างที่จะดีกว่ามีประโยชน์กว่า ไม่ก็เป็นพวกดาวกระจายหรืออันนี้ก็ได้ครับแต่อันนี้ไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่า มันแค่ปั่นอะ แค่แค่ปั่นศัตรูอะเออถ้าศัตรูเข้า เข้าในระยะที่ เอ้ยอยู่ในอยู่อยู่ในระยะที่ไกลแล้วเราไม่สามารถที่จะใช้ อุปกรณ์ชิ้นนี้ได้ ส่วน อันนี้ใช้ได้มีประโยชน์แนะนำให้เป็นอาวุธประเภทดาวกระจายครับแล้วก็ปืน เอออะไรที่มันยิงเข้าไปตรงๆนะครับอันนั้นแนะนำให้ใช้ แต่ถ้าเป็นแบบว่าไอเนี้ยมันต่อเนื่องก็จริงนะแต่ จังหวะสุดท้ายมันจะดันศัตรูออกไปข้างหลังมันคือ อาวุธที่ทำให้ผิดจังหวะไงก็จะมีประมาณนี้ครับในการ ในการบอกวิธีการเล่นของอาวุธไซนะครับไซมรณะนะเออก็จะมีประมาณนี้ก็น่าจะเล่นได้ผมก็บอกไปทั้งอาวุธ perk ที่มี perk ที่ควรใช้เรียบร้อยนะครับจังหวะที่เข้าจังหวะที่ออกเออ ก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะเออบ๊ายบายครับ